เปลี่ยน background รูปนี้ด้วย Adobe Photoshop อันดับแรกให้ Import รูปนี้เข้ามาก่อน จากนั้นไป Duplicate Layer แล้วไปเลือกที่ Polygonal Lasso Tool แล้วครอบรอบๆหนังสือ ค่อยๆ ลากเส้นให้ตรง อย่าให้เส้นออกขอบด้านนอก เพื่อความเนียนของหนังสือ พอครอบเสร็จให้คลิกขวา เลือก Select Invert เพื่อเปลี่ยนไปเลือกที่ Background และคลิกขวาที่ Layer เลือก Rasterize Layer แล้วคลิกขวาที่ Selection เลือก Generative Fill จากนั้นกด Generate รอสักครู่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา จากนั้นดูที่ด้านขวาจะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แบบ เลือกตามที่เราชอบได้เลย ในคลิปต่อไปจะมาแต่งภาพให้ได้โทนแบบนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาแต่งภาพแบบ Orange Teal กันครับ ให้เลือก Layer Background แล้วกด Ctrl U ปรับ Saturation เป็น-100 แล้วกด Ctrl ค้างเลือกทั้ง2 Layer คลิกขวาแล้ว Merge Layer จากนั้นไปที่ Filter เลือก Camera Raw Filter ในเบื้องต้นปรับตามผมได้เลยครับ ภาพนี้ต้องการให้มีcontrast หน่อย แล้วก็มี Shadow ที่เห็นได้ชัดครับ เพิ่มไฮไลท์เล็กน้อยแล้วปรับสีดำให้มากขึ้นครับ จากนั้นเพิ่มขอบดำครับ แล้วเพิ่ม Dehaze ครับ ไม่ให้ภาพเป็นฝ้า ปรับโทน curve ในส่วนของเงาครับ ให้เงามีความเข้มขึ้นครับ แล้วเราไปเริ่มแต่งสีกันครับ ปรับ Shadow ให้มีความติดฟ้าเข้มครับ และปรับไฮไลท์และ midtone ให้มีความอมส้มครับผม เท่านี้ภาพของเราก็จะมีความ Orange Teal แล้วครับ จากนั้นเราก็ไปปรับแก้ไขนิดๆหน่อยๆครับ ให้ภาพดูมีความ cinematic มากขึ้น และนี่คือภาพที่แต่งเสร็จแล้วครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาทำการใส่ฟอนต์แล้วก็ใส่ prop ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาใส่ Text เงาและ Prop กันครับ อันดับแรกเลือกที่ Lasso Tool แล้ว Duplicate Layer Selection ส่วนที่ต้องการใส่ Prop คลิกขวาเลือก Generative Fill ใส่ Prompt ที่เราต้องการ ในที่นี้เราเลือกเป็นปากกาดำแล้วก็หนังสือ จากนั้นกด Generate แล้วไป Convert to Smart Object ทั้ง2 Layer กลับมาที่ Lasso Tool ให้เลือกบริเวณ Prop ของเราไปที่ Filter ในหัวข้อ Blur เลือก Gaussian Blur ปรับ Radius ให้เป็น 2.1 จากนั้นกดโอเค ทำแบบเดียวกันกับหนังสือ ในตอนนี้เราจะได้รูปที่มี Prop แล้วเรียบร้อย เรามาเริ่มใส่ Text กันครับ เลือกที่ Horizontal Type Tool แล้วใส่ข้อความ จากนั้น Ctrl A แล้วทำการเปลี่ยนสี โดย Copy สีจากเงาของภาพแล้วกดโอเค แล้วจัดเรียงตำแหน่งคร่าวๆ คลิกขวาที่ Layer Text เลือก Rasterize Type Duplicate Layer เพิ่มแล้ว Merge Layer ปรับขนาดตัวหนังสือนิดหน่อย แล้วก็ไปที่ Polygonal Lasso Tool ครอบบริเวณปกหนังสือ แล้วกด Ctrl J Duplicate Layer แล้วไปกด Ctrl T ที่ Text จากนั้นจะเห็นหัวข้อ Warp ให้เลือกเป็นแบบ Wave ปรับตัวหนังสือและจัดวาง จากนั้นไปที่ Filter ในหัวข้อ Blur เลือก Gaussian Blur ปรับ Radius เป็น 1.0 เท่านี้เราก็จบไปแล้วกับซีรีส์หนังสือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ